หนึ่งในประเด็นที่ถกเถียงกันเรื่องพื้นที่ทับซ้อนก็คือมีความจำเป็นจะต้องเอาผลประโยชน์ใต้ทะเลขึ้นมาใช้เพราะว่าแหล่งก๊าซในอ่าวไทยหรือก๊าซจากประเทศพม่าหรือการนำเข้าจากต่างประเทศมันมีความไม่แน่นอนราคามันผันผวนคนไทยอาจจะแบกรับต้นทุนพลังงานสูงนะครับฉะนั้นพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้มีความจำเป็นจะต้องเร่งขุดขึ้นมาแบ่งกับกัมพูชาแต่อีกด้านหนึ่งก็มีข้อโต้แย้งว่ามันเป็นแค่ละครฉากหนึ่งมันหลอกคนไทยเพื่อต้องการจะแบ่งปันผลประโยชน์และผลประโยชน์นั้นตกอยู่กับเฉพาะกลุ่มทุนพลังงานไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระเป๋าสตางค์ของคุณผู้ชมตกลงจริงหรือไม่วันนี้คมชัดลึก วางเรื่องเขตแดนวางเรื่อง MOU เอาไว้ก่อนนะครับว่ากันด้วยผลประโยชน์ที่คนไทยจะได้จากพื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชาที่อยู่กับเราตรงนี้ครับคุยกับคุณอิสเรศรัตนดิลกณภูเก็ตรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับตกลงตัวเลขที่เขาประเมินกันเนี่ยมันมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ครับ
โอ้มีคนมองกันตัวเลขมันไม่ชัวร์นะเพราะว่ามันต้องดูการที่ไป สำรวจจริงๆแต่ตัวเลขเขาบอกว่าไม่น้อยกว่าที่อ่าวไทยเคยมีนะฮะมองกันถึง10 ล้านล้าน บาทนะ
ไม่น้อยกว่าแหล่งที่เคยขุดเจาะสำรวจไปแล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ใช้กันมา 30-40 ปีแล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับ คือในแหล่งเฉพาะเอราวัณคืออย่างนี้ครับคือในอ่าวไทยเนี่ยกับแหล่งเอราวัณเขาเรียกปัตตานีเบซินนะครับจุดติดกับ OCA ตรงนี้เพราะฉะนั้นเรามีความเชื่อว่า ในเมื่อมันแหล่งเดียวกันนะครับศักยภาพของแก๊สธรรมชาติเนี่ยมันน่าจะปิโตรเลียมนะน่าจะไม่ต่างกันเยอะส่วนตัวเลขเนี่ยผมขออนุญาต ไม่ประเมินเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆเรามองว่าโทษนะครับเป็นของที่เราควรจะได้ถ้าเราคุยกับทางประเทศเพื่อนบ้านเข้าใจตรงกันตามกรอบ MOU ดีกว่าเราไปนำเข้าและมีความเสี่ยงสูงนะครับ
อย่างต่ำๆไม่น่าจะน้อยกว่า ที่เคยสำรวจกันมาแล้วนะตัวเลขเท่าไหร่ก็ไปประเมินกันเองกันแล้วสมมุติว่าเราแบ่งปันผลประโยชน์ดึงก๊าซส่วนนี้ขึ้นมาใช้ได้แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
คุณอิสราเอลคิดว่ามันจะลดสัดส่วนการนำเข้าที่พูดว่า LNG เนี่ยมันคือก๊าซที่อัดเป็นของเหลว
ใช่ครับ
แล้วก็นำเข้ามา
ใช่ครับ
มันจะลดสัดส่วนการนำเข้าไปได้สักเท่าไหร่
ก็ได้ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อไม่ต้องนำเข้าส่วน
ถูกต้องครับ
30% นี้เลย
ถูกต้องครับสมมุติว่าแต่ว่าระยะเวลาก่อนจะเริ่มมันใช้เวลาถูกไหมฮะต้องทำทีมเจรจาให้ลงตัวทำ EIA ทำต่อท่อให้มันต่อกับท่อเดิมได้
กว่าจะดูดขึ้นมาใช้งาน
ซึ่งระยะเวลามันอยู่ที่ประมาณ2 ถึง 8 ปี
ครับ
ขึ้นอยู่กับจบได้เมื่อไหร่แต่ประเด็นมันคือว่ามันสามารถทดแทนการนำเข้าได้ 100% ฮะต้นทุนตรงนี้จะทำให้ค่าไฟเราเนี่ยมองกันที่ต่ำกว่า3 บาท ผมคิดว่าตอนนี้ที่คนพูดกันตรงนี้คือเรามองว่าในความเป็นจริงนะฮะแก๊สที่เป็นของเราเองไม่พึ่งพาการนำเข้า แล้วภาวะ geopolitics วันนี้คุณวรวิทย์คิดว่ามันเสี่ยงไหมล่ะครับ
จะรู้ได้ยังไงว่าจะเกิดสงครามที่จุดไหนยังไง
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทาง ocean freight มาทางเรือจะรู้ได้ไงว่าจะไม่เกิดปัญหาขับปิดน่านน้ำ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้บ้านเราอยู่แล้วและเรามีโอกาสจากกรอบ MOU 44 เดิมที่ทุกคนได้ฟังการแถลงข่าวฟังการอธิบายจากกระทรวงต่างประเทศอย่างเข้าใจแล้วเนี่ยผมคิดว่าอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศหลายคนก็ยอมรับ ว่ากรอบ MOU เนี่ยมันลงตัวเหมาะสมจะเดินหน้าต่อเพราะฉะนั้นถ้าเรามีทางเลือกและที่สำคัญคุณวรวิทย์ครับ เรากำลังพูดถึง Net Zero นะครับซึ่งอนาคตเนี่ยแก๊สธรรมชาติมันคือฟอสซิลถึงแม้มันจะมีคาร์บอนออกมาน้อยสะอาดกว่าตัว crude oil หรือถ่านหินนะฮะแต่มันก็มีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากการทำไฟฟ้า ถ้าเราไม่ได้ใช้ตอนนี้เราจะโดน หมดสิทธิการใช้ในอนาคต obsolete ไปเลยและของมูลค่าเหล่านี้อยู่ในทะเลฮะ เราไม่เสียดายเหรอครับผมคิดว่าวันนี้เราเสียเวลาไปกับที่เราหายไปเฉยๆเนี่ยกี่ปีแล้วล่ะครับวันนี้เราควรจะเดินหน้าไหมแล้วก็มองอย่างถี่ถ้วนด้วยใจเป็นธรรม
ครับ
เอกชนเนี่ยพร้อมได้ความร่วมมือทุกมิตินะฮะแล้วก็เราคิดว่าวันนี้ครับจะสร้างทีมไทยแลนด์ที่สร้างความเชื่อมั่น ทุกภาคส่วนนะครับที่ให้เรามองว่าประโยชน์ประเทศเป็นที่ตั้ง อะไรที่มาเป็นผลประโยชน์แอบแฝงเนี่ย
ครับ
ขอให้น้อยที่สุดหรือไม่มีเลยนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังครับ
คาดหวังว่าถ้าใช้ได้เต็มระบบเนี่ยค่าไฟต่อหน่วยมันจะถูกลงแน่นอน
ถูกลงต่ำกว่า3 บาทแน่นอนครับ
ต่ำกว่า 3 บาทนะท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์คุณพิชัยเคยประเมินว่าค่าไฟอาจจะหน่วยละ2
นึกดูสิครับ
บาท กว่าด้วยซ้ำ
ก็ดูที่การบริหารอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าอยู่ในช่วง
ตัวเลขต่ำกว่า3นี่ต้องเห็น
ต้องเห็นซึ่งตรงนี้ครับแข่งขันได้เลยครับเราจะสามารถแข่งกับประเทศคู่แข่งเราได้และผมเชื่อนะครับว่าคนไทยจะมีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเห็นอะไรดีๆมากขึ้น